ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเริ่มแล้วบุญทานใหญ่จากอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาช่วยผู้ประสบภัยโควิดยามนี้ที่ปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
พวกเราเป็น
ลูกศิษย์อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
ลูกศิษย์อาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
โอ้นายข้าโปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน
ตอนนี้
มหายันรวยช่วยกัน
ขบวนคาราวานรถฟอร์ดบรรทุกอาหารที่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้มาเคลื่อนออกจากสำนักงานของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาดอนเมืองมุ่งหน้าไปที่อบจ.ปทุมธานีทำพิธีมอบให้กับนายกอบจ.ตรงนั้น
พื้นที่ปทุมธานีหนักหนา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดเชื้อ สี่ร้อย กว่าราย ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว โรงพยาบาลสนามทุกอำเภอทุกอย่างจะลงไปสู่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงอย่างเร็วที่สุด
จากนั้นขบวนเคลื่อนต่อไปที่โรงพยาบาลสนามวัดบ่อเงินเขตอำเภอลาดหลุมแก้วนำข้าวของอาหารที่มีผู้บริจาคมาอาทิเกลือจากปตท.วัดเกตุมถนนพระรามสองขาออกกมสี่สิบสองไข่นกกระทาจากอเนกฟาร์มอ่างทองน้ำปลาร้าปรุงรสสูตรกัญชาตราคำรณนะจะบอกให้และอาหารอื่นๆอีกมากมายหลายอย่าง
ตอนนี้อาจารย์เปิดเขียนยันอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอารายได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยแล้วก็ยังใช้เงินส่วนตัว
ครับ
รวบรวมกับลูกศิษย์ลูกหาที่มาช่วยกัน
ครับ
รอบแรกเอาไปที่อบจ.ปทุมครั้งที่สองก็จะเขตดอนเมืองครั้งที่สามก็จะเขตลำลูกกาทำไปเรื่อยๆไม่รับบริจาคเงินรับบริจาคสิ่งของหรือมาเช่ามหายันรวยของอาจารย์ก็ได้รายได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยกันครับตอนนี้คนไทยลำบากมากแล้วก็ตกทุกข์ได้ยากมากต้องช่วยกันแล้วครับ
เราจะช่วย
พี่น้องชาวไทยที่ตกทุกข์ได้ยาก
น้องชาวไทยที่ตกทุกข์ได้ยาก
โควิดทำร้ายทำลายคนให้หมดเนื้อหมดตัวมากมายแต่คนไทยก็ไม่ทอดทิ้งกันครับ
นี่คือ
ปณิธานของอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
มาเมืองปทุม ชุ่มนักน่ารักจริงใจปทุมนี้มีน้ำใสๆดอกบัวไงพี่น้องของเรา อยู่ชิดเมืองหลวงไม่ห่วงที่จะสู้เขาปทุมธานีของเราถึงจะแก่เก่าแต่แกร่งเกินการ ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญทุกผู้ทุกคนมาบริจาคร่วมบุญกับอาจารย์ไพโรจน์เพื่อนำอาหารเหล่านี้ไปให้พี่น้องซึ่งประสบภัยโควิดกันนะ <laughs> จะบอกให้มาเมืองปทุม ชุ่มนักน่ารักจริงใจปทุมนี้มีน้ำใสๆดอกบัวไง